เขาบอกว่าจะได้เขาบอกว่าเดาเดาเดา
สวัสดีครับพี่น้องว่าจ้างแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
บ่มีอันนั้นบ่มี
อ๋อตี
จะสั่งเว้ย
อันนั้นบ่มี
ผมไม่ได้บรรยายโดน
อันเมื่อกี้บ่มีนะบ่มีบ่มีแต่ดอกแต่ดอก
จะเป็น
ไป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 กุฏิหาหยังมาหาก็หมอลำแท้
เออ เออ
เพื่อหมอลำ
เย้
เออ
บอกว่าไม่ไม่นอน
โอ้ย
หมอลำหมอลำหมอลำ
อืม
เออ
เออ
มันก็บอกเขาแหละ
นักดนตรีเด้
สองห้องจะนอนเป็นก่อนนะครับแล้วกันตี
เออเออโอ้ยคืออยู่วะ
มึงอย่าให้มันสอน
เอ
ไปดิ้น
ความ
อ
ไปดิ้นอยู่กัน
กัน
ไปดิ้น
โอ้นะ
อัน
นี่เป็น
อัน
โอ้สวย
อันไปพ่อไอ้อันไปพ่อฟังนั่งขวดนั่งสุด
ฮะ เออ
ตัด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 
ไอ้ฟิวว่ะ เอออีหลีอีหลี
บอกให้จะหาวันขึ้นกินน้ำกระท่อมมันติบ้า
เออ
เออ
โดดเด้าพร้อมอีหลี
ตัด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 ลง
เดี๋ยว เป็นฮอดพ่อใหญ่อันอิหยังก่ออาจารย์อันเครื่องเป่าแหม
เอ้ยใจว่ะ
บ่บ่อีกผู้หนึ่ง
อีบอ
เออ
อืม
จานไพจิตร
เออ
เออเออ
โดดเด้าพร้อมกันเลยกับบักฟิวเบิ่งหัวว่าซั่นมื้อนั้นอื้อ
อยู่ข้างกันอยู่ข้างกันอยู่ข้างกัน
อื้อ
พูดได้บ่อีบอน่ะ
อื้อ
หน้าตาเราเป็นตาดอกได้ไหมเนาะ
เอาอยากมา
แล้ว แล้วคึม
แม่
ฮะ แล้วบ่เป็นตาเดาอีหลี
แล้วสุขุมเลย
ไอ้กับมูกินเลยสมัครดังนั้นเออโอ้ย
อ่าคือหาวก็บอลำแท้นะคนตีไหม
เออ
มันนั้นว่าผมบ่ค่อยได้ผมบ่ค่อยได้ผ่อนคลายวะติ
อันไป เออ
อืม
บ่ได้ผ่อนคลายแม่มหยัง
ผมไม่ได้เพิ่งไง
หัวสั่นหัวคอน
ไม่เสียง อีหลีไม่เสียงแบบอ้าอ้าไอ้หยังมาเนี่ยคุณไปโอ้ยมาเลยแต่ละมือ
เจ้า ไอ้ อันเมื่อนี่เขาเมื่อยังก่อน
กูอยากอายคนเลยนะบัดนี้
แต่ละมื้อแต่ละเดือ
ฮะ
ฮะ
อยากอายคนแล้วบัดนี้อยากอายคน
เมื่ออันเมื่อ
ทอมบ้า
แล้ว
เมื่อกองอันนี้เขาเมื่อกองยัง
เอออยากอายคนแล้ว
เมื่อ
มื้อ
เออ
กันยังท่อมบ่
กล่องทอมบ้า
เออ
บอกกองท่อมบ่หนามมันน้ำมูได้ก่อนอืมเยี่ยม
เออ มันซื่อมากเลย
เยี่ยมอืมแต่แล้วแต่กูสิได้เจ้าสิเดาอ่ะไอ้แต่แต่เจ้าสิเดาสิโดดไอ้เริ่มตกติงตกติงตกติงตกตกตก
อื ม
โอ้ยกะจิสังเกตกันคนกะจิสังเกตทุกคนทุกอันหมด
อืม เอาค่ะ เอาค่ะพันลำพันลำเออ
โอ้ย
ตายมันก็หลายกษัตริย์อย่างนั้น
แม่ คลิปนี้รีวิวนักดนตรีจากอาจารย์
พันลำพันลำ
รีวิวรีวิวนัก
อีหลี
คนบด
ดนตรีจากอาจารย์
เออคนบดพันลำอ่ะ
เออเออรีวิว รีวิวนักดนตรีแล้วดิ
เอาเหมือนมือกีตาร์เลยมือกีตาร์เลย
ตาเจ้า
มือกีตาร์เลย
เออ
เมื่อกี้
นี่ไหน
มือกีตาร์
มือตาพ้นนึงเนี่ย
บักอ้วนไหมโดดเด้าไหม
เออ เออ
โอเค
เออเออ
เอาพวกไอ้มี พูดนะอย่าพูดนะอย่าพูดอยากกินหิวมันกินนักดนตรีนักดนตรีหาอย่างนี้มันหลังหิวมันกิน
เออ
เมื่อนั้นคาบเมื่อนั้นคาบเขาว่าอะไรเขาเอาขึ้นไปเสิร์ฟเมื่อนั้นเขาขึ้นไป
จาน เออเอายังไม่แล้วไม่แล้ว
เออ
เอาเลยไอ้ไอ้ไอ้พูดอะไรพูดอะไรนะไปเท้าพูดอะไรมันตั้งอยากตั้งพูดกับพูดเนาะ
จานบุตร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 
อันหมดนั่งที่
เออ
มือมีแต่ตอนพริกมีแต่แบบพริกเยอะจะไปจกใส่ใจนะแต่นั่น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 
เลาเฮ็ดกับข้าวเลาบ่ทันได้ล้างมือ
บักบัก บักบักบักพริกเต็มแซกอยู่นี่มันไปบักปวด
เอ๊ะ
เออแต่นั่นนั่นนั่น
สังเกตว่าเขานั่ง
เออ
แต่เขามาสังเกตได้ดิบ่หูเดี๋ยวมาแล้ว
บักม่วงกาคอเลยบักม่วงกาคอแล้ว
อีอีหลี เออ
เออเดี๋ยวจานใจจานใจ
ฮะ
จานใจ
ไม่ใจนางหยีตา
เว้าไปเว้ามาก็แป๊ดบ่
ไม่ใจพิษด่าไงเฮ้ยอ่ะ
เออ เออ
ไม่แก่ปะตอน
เออ
ไม่แก่ปะเอ้ยอันนี้แต่รางมันท่านเบิดอยู่นั่นนะอืมมันแจ้งมาถึง
เออเออ รีวิวนักดนตรีรีวิวนักดนตรี
อีหลีรีวิวนักดนตรี
มันไปแจ้งเออเอามาขอคำนี้มันไปแจ้งเออ
ว่ากับที่หัวเสียงกันเลยล่ะ
ไปจำฮอดคำเลามาแหมเอ้า มึงก็เก็บรายละเอียดโพด
บ่ ไปหูแล้วเป็นหยังคือพากันแนมหลังมาลุยุ่งที่แนมหลังมันเป็นอิหยังหมอลำก็มาแนมหลังแค่ไอ้มันมันนักดนตรีแล้วเดี๋ยว
อีหลี
โอ้เนาะ
มันได้เป็นแต่หมอลำแต่มันตีก็เป็นเด้ยองน้ำหัวนี่
บัดนี้บ่หมอลำฟ้อนจังซี่ล่ะ
อืม
หันหันหลังว่าเป็นหยังนะ
เออเอานอนเอานอน
ไปเห็นเบิ
อีหลี
ดบ่ได้กันเลยหันหลังว่าหยังอะแล้วก็งวกว่าไป
ห่าลางเทื่อก็ไอเออ
ข่อยหันหลังอย่างเดียวแล้วข่อยเอาคุณมันยัดนมมันหลุดออก
นี่โดน
ยัดนมมันหลุดออกยัดแล้วมันลงเปิดออกแม่งคือมันจะมาใส่อะไรในใส่แบบผีมันพอพี่แม่มันพอใส่เสียในแม่ยกออกมาไว้ทั้งเทิงบังเก่ามันรุดมันกินตะแลแม่
โอ๊ย ก็คือโปร่งโพด
โอ้ยยังวะเขาให้เลี้ยนมาข่อยให้เลยหมดนั่นผมไม่มีมองไว้อืมวะ
นั่นแล้ว
โอ๊ยเมื่อย เบิดแล้วบ่เหลือไผอีก
เบิดแล้ว
บักตีบแหม
อาจารย์เหลี่ยมอาจารย์เหลี่ยม
เออ จาเหลี่ยม
อาจารย์เหลี่ยม
ยิ้มอย่างเดียวเฒ่าอันนั้น
เออยิ้ม
นั่นกินมันเดียวกินเขาไปครับไอ้ไอ้นี่ครับเนี่ยเบิ
อืม
เออ
ดมือเขาเทียงแย่งกันนะครับนี่
เขาสิเอิ้นแต่ข่อยอาจารย์บัตรจักเอิ้นเฮ็ดหยังเอิ้นอาจารย์บัตรก่อนเลยเห็นหน้าอาจารย์บัตรครับ
ไอ้แซม
เอิ้นกูเฮ็ดหยังวะคิดเลย
พ่อหนากันยังไงไอ้แซมกินเขาไปครับไอ้
เออ
ถามทั้งคืนเห็นไหมบ่ายโมงแกงบ่ายโมงบ่ายสามถามมันสามรอบไหมไอ้เขาไปครับไอ้
เหี้ย เหี้ย
เออ
นอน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 
เออ ๆ ๆ ๆ
เออ
บ่กินเหล้า
คนนี้เป็น
บ่กินเบียร์บ่
เป็นหมอลำที่ดีเลยครับ เก็บรายละเอียดนักดนตรีได้ทุกคน
เออ เก็บรายละเอียดได้ทุกคน
แม่
ปกติเนี่ยถ้าฟังคนเพลินนี่บ่มีผู้ใดแนมนักดนตรีเลย
หมอลำคนนี้ดีเด้
บ่
อีหลี
เราเก็บรายละเอียดทุกคนเลยยกเว้นรายละเอียดเจ้าของ
แม่นค่ะ ฉันบ่แนมดอกแค่ฉันขอไปเบิ่งใน TikTok ไลฟ์
ฮะ
เดี๋ยว
สด
กูอยากให้มึงมานำตูอยู่ในรถ
ฉันนี่แหละ
นักดนตรีหลายคนก็รอไล่สด
มันเว้ามาจนขับทางจะว่า
TikTok
นั่นล่ะก็ยังว่าขอไปเบิ่งเรื่องที่ฮู้ที่ว่ากระโดเด้าอ่ะ
ฮอดเรือนเพิ่น
หมอผิวมักมักเดาดิมักโดดเดา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไป
อีหลี
มาเขาไปเบิ่ง
ถามทัพทีมมึงว่าเดาดีบ่โอ้
อืม
อยู่บาเพียวเนี่ยอยู่ข้างเทิงนี่เป็นคนปอดไงไฟแรง
เออข้างล่าง
แต่ลงมาข้างล่างเป็นจักกุ้มแบบยังจักโลเนี่ย
เป็นเป็นคือกันเลย เป็นคือกันเลยเนี่ยนักดนตรีแหมอยู่
ผมมัน
เป็นหยัง
ทางนี่ห้าวหาวลง
ใจว่าอยู่เนาะ
เออ
มาหมอยนี่เป็นอย่างสังเกต
เออ
เอ้ยบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ได้ฟิวกับไอ้บัตรคือกัน
คือบ่หอยป่วยบ่
พี่บ่เกี่ยวพี่เก่งสุดยอด
อีหลีอืมสุดยอดหนังๆมาไง
โอ้
โอ้กูกูกี่เดียดบ่เดียดคือกูว่า
ที่หนา ที่เกียดหนา
ยังไง ไอ้เมียเมีย
โอ้ยอย่าเก็บกันละเอียดขนาดนั้นบ่
คือนะคะอ้า
เออ
เออ ๆ ๆ ๆ เจ้ามาโดดเดา
อุ้ยชั่วมือเขานั่งเงียบกันเนาะเขานั่งขึมเลย
อืมคือมันยัง
เขารักษาภาพลักษณ์เนาะ
ติเออ
สู้มือในนั่งเงียบอยู่แต่ว่าปากมึงเงียบเด้อ้าเนี่ยได้ยินแต่เสียงคนแรกไปอย่างนี้เนาะ
ๆ
อ่าตัวเขาเล่นผิดวะแบบว่าหยอกกันนะ
ติ
แซวกันนะเนี่ยถ้ากันเล่นผิด
เลี้ยวไปเลี้ยวไปเห็นตาหนาบักเตาเห็นได้เขียวกันเตา
บักนี่ยิ้มอย่างเดียวเขาไม่ยังยิ้มอย่างเดียว
เออ ยิ้มอย่างเดียวตาก็บ่เห็นน่ะ
ไอ้เตาเห็นตาขาเห็นตาแขนขา
อืม
ตัดผ่าไปอีกบัก
แขนขามันเหียนเนาะ
ตัดผ่าไปอีกบักหนึ่งมึงวันนี้
จะจะจะได้ว่าได้ปะได้ว่าได้ปะไม่ดีเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยคือเฮ้ยคือคืออะไรอะไรอะไรตรงว่าเจอตัวแรกปุ๊บไอ้ได้ปะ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 คือคือได้ปะได้ปะดีดีนะเออเออแล้วก็หัวเออ
มันเห็นอีหลี
เยอะ
เออเออเขาได้เลย
ว่าแต่สิบ่รีวิวมันแหม
ไม่ได้
เออเขาได้อยู่
เออได้ ๆ ๆ ๆ
คือเนาะ
โอ้คลิปนี้คุ้มเลยติดใจอยู่ผู้เดียวนะ
อ้าว อีหลี
คุ้มแฮง
รีวิวจานนักดนตรี เออ
เขาก็เล่นจีหูนำ
แต่ละคน ก็จะมีแต่คนในสีแล้วอยู่น้องกันแต่เนาะ
เออ เมื่อยเลยว่ะ เจ็บท้องเจ็บไส้บ่ได้นอนง่ายดอกกูว่า
สมัยก่อนข่อยคิดว่าไอ้ฮอตดีเราสิเป็นคนเที่ยงแบบ นิ่งๆเนาะไอ้ฮอตดีเด้ข่อยมาแรกแต่ก็เราเป็นพระสังเนาะตอนเราอยู่ศิลปินผู้ไทยเพราะว่าเราพระเอกคือสิบ่อิหยังกับไผนะ
พระสังคันจัง
มาฮอดมันเป็นคู่อีกผู้จังหนึงแหมมันจังซี่ล่ะ
รู้แบบ
จั่งซี้ล่ะ มันมาปีกายมันบ่ปากบ่เว้ามันเงียบกริบ
ปีนี้ออกลายแล้ว
อืมออกลายบักคัก
เป็นเอกไม่เป็นไงคักเลยตอนนี้
บัดนี้
มึงบ่มาเบิ่งมันด่าเขา
ปีหน้าแห้งจัง
ด่าเขามื้อคืน
ไอ้
ยัง
ไอ้หัวเพียงไหมมันยามไหมบ้าน
ผู้ใด
มันไงมันไงหลายขึ้นอ่ะอะไรไอ้ลงทุนหัวเพียงถงหน้าบุญ
ผู้ใดผู้ใด เออ
ออกมาเป็นทางมันเขายาง
เออเออเออ
อาจารย์แม่นหลากลังมา
เออเอาละ
หลากลังอะเพียงอะไรไปเลยโอ้ห้ามเลยเนาะกูถามเอาเพียงไม่ไม่ไม่
เออเออ เออ
ไง
เดี๋ยว ประเด็นคือ
เอาดังไอ้เบิดมา
บ่ประเด็นคือ
อยู่ข้างทาง
มันว่างเดี๋ยวนี้ เขาลากลังมาเดี๋ยวนี้ มันก็เลยด่าเขา
กดจัดฟิว กดจัดฟิว
มันนี่อีปูมันนี่กันยัง
เออกับเป็นตะชุนอยู่ได้ล่ะ
เอ้า ก็นั่นล่ะ
เขาเห็นแล้วว่าหนึ่งไหม
บ่กูเว้าบ่ทันได้ขาดคำถ้าเบิ่งเขาสิลากลังไปนี่ก็เลยว่าจั่งซี้มีแต่เขาสิลากรูดเอาอั่น อั่นเฟียงมึงไปหมดล่ะก็เลยว่าจั่งซี้เว้าบ่ทันได้ขาดคำตลาด
เออเออ
ตลาด ตลาด
อีหยังอีซินดีบ่ไอ้ที่มัน
คือเห็ดตับใจกูกันแค่นี้
อีลำลักอีแหล่
อีซินเดีย
เหี้ย
เอออีปูมันนี่
อีวัดมาให้อั่นรูดซิปให้ โอ้ช็อตฟีลคักว่าว่าซั้นอีวัด แต่อีวัดก็ยังหัวเนาะ
เออ เออ
เออ
อีปูโมนี่ยางเบิดขึ้นไงยางไงไงบัดนี้
อีซินดี้
เจอค่ายเรียนว่าซั่น
เดี๋ยว ๆ มึงเอิ้นมันว่าอิหยังเกาะ
อีปูโมนี่
มันยังมันยังเกิดมาปูมันนี่จะมึง
เออเออ
เอามา
อีปูโมนี่
มันยังเขาเอินมันมาปูมันนี่อย่าเบิ่งสัตว์กลุ่มกูเอเคยเหลีย
คืออีหลี
ข่อยหัวว่าสันบอกว่านะอีอันนี้อีเจนดี้มึงปลอมตัวมาเป็นแดนเซอร์บอกไม่บอกว่าเลย
เอามันไปเอามันไปเล่นฤาษีแทนมันกดซะ
แล้ว
เนาะ
เคยเหลียเนี่ย
เออ คือบักคัก
มามือแรกตก
คือ
เออ
ตกไปห่านเนาะดูหนาเราพวกมาอีนี่แหละ
ลูกศิษย์ตามตัวอยู่
ติ
แต่ว่าเอ้าไปอย่างวะ
มันแฮ่งแต่บ่เคียม
เออบ่เคียมดูหัวสัดส่วน
แต่มันใช้ง่ายง่าย เอิ้นไปหยังก็เอา บัดทีนี้ อั่น ยามสิออกไปข้างนอกย้านแต่แม่บ่ได้กินข้าว ย้านแต่แม่บ่ได้กินหยัง เอาอะไรไหม บ่มีแนวเอา โอ๊ย โกรธแล้ว ไม่ใช้เรา พะนะ
เออ
อุ๊ย <laughs> ยามมึงซั้นดอก
ใส่
แล้วประเด็นคือบ่เอาเงินนำเราเดะ มันไปซื้อมาให้ก่อน
อืม
ดีคักก็ยังว่า
ลืมบอกให้อันน้องแก้มมันถามเสือน้ำมันวงเนาะเขาจะใส่เป็นทีม
ผู้ดีก็ดีดี
อ๋อเสือที่หมอน
โอ้
ทีมทีมหยัง
ทีม เอ่อ สาวน้อย
อุ้ยแกสมอีกแล้ว
อ๋อ
ฮะคิวส่งแล้ว
แบบว่าเป็นกลุ่มจริงครับ
อืม
มัน มันเหลืออยู่เดะจ้ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเหลือไซซ์ใด
ไม่เสียเตรียมเป็นต้นทุนมา
จ้ะ เออ บอกหัวหน้าทีมเฮ็ดเด้อเรา มีแค่บ่กี่คนดอก
เสียงเสียงเสียงอีสานมีมีมีเลียงอีลานสาวน้อยมีเพชรนนตุนนะครับ
เออมีเพชรโนนตุ่น
เออคือบอกมาเลยออกมาเลยเป็น
เนี่ยเพชรโนนตุ่นสมาชิกเพชรโนนตุ่น
เนาะ สิมาซิ่งสิมาเออ
แม่ลุงก็แม่นพู้นน่ะ แม่พญาเพชรโนนตุ่นเดะ
เอาออกไปล้ำสิ่งแข่งกันเนาะ
เออ
เออไม่เนี่ยเจ้าลูก
พี่พี่น้องเอ้ย <coughs> ฉากแรกพบกับนายอหย่างก็แม่พญาเพชรโนนตุน
เออ
รับหน้าที่โดยการแสดงโดยคุณแม่อหย่างก็
รุ่งนภาฟ้าแลบ
ลุงนภาพ
ๆพู้นเด้
คุณแม่วันนี้แม่คนยังบ่ได้ข่าวคุณแม่
ลุงนภาเพชรโนนตุน
ติ
วันนี้แม่
เพิ่นจะเอิ้นเอื้อยกับ
อ้าวมีแต่รุ่นนี้
พบ
บ่ได้
แล้ว
กับนางเอกน้อยประจำทีมงานนั่นลูกหมาเพชรน้นตุน กับผลงานเพลง กับผลงานเพลงเพราะในใจจีเอ็มลอยแต่เล่าเรากันกันเลยตอนในใจกินเอ็มลอย
ใจเกินร้อย โอ
ใจเกินร้อย้มันของเขา
ยจะไปเอ็มร้อยเอาดิ
ใจเกินร้อยมันของเขาเรา
วันในใจกินเอ็มลอยเพื่อบ้านนอนบ่
เอาดิ
ต้องกินเอ็มร้อยเดะ
ตื่น
โอ้ยเอ็มร้อยเอ็มร้อย
เออผู้สนับสนุนเราแหมอืม
โอ้เนาะ
เอาจุดพุทธสบายเลย
พอได้ใจกินเอ็มร้อยเนาะโอ้
เออ
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนออกมากระไดพี่เตอร์เลยเห็นไหม
บ่ได้แต่เป็นที่เนาะ
เอาคือบ่เอิญน่ะนั่นเขาเจ้ามาหอดหรอบอก
ว่ามื้อหน้าก็สิเรียนใหม่ดอกจัน
ว่าหอย
บ่ บ่ทันมาฮอดจ้ะ กำลังมา แต่ว่าออกมาแล้วล่ะ
ป้า
บ่โดน บ่โดน บ่โดนเดี๋ยวก็มาแม่น
สิบโมงน่าจะฮอดครับ
ฟันฟันตั้งใจกินเอ็มร้อยไหม
อือ
เนาะ
ฝันตั้งใจกิน เอ็มร้อย
ตอนในใจ
ฟันตั้งใจไหมมันได้ได้กินเอ็มร้อยนึกแต่เลย
ก็เขามาแจกกันเทือนเนาะเขาไม่ได้ให้เล่นอัน
ปาด FC ที่ FC ที่
เล่นห่วง
FC ที่ลูกแจกหมดเลยเนาะ
อีหลี เอาล่ะค่ะพี่
ลองมาแจก
แต่ว่าผู้ใดชวนหมู่ผมมา
น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพอ
ชวนหมู่ผมมาก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
เซา ๆเจ็บท้องเจ็บไส้
จ้าบ่เป็นหยัง
นะคะ
โดนๆเที่ยนี่
ถ้าถ้าอยู่อันถ้าถ้ามาใกล้ๆก็มาโลดแต่ว่าบอกพี่ล่วงหน้าพี่จังสิได้อะนะ
เดี๋ยวพ้อกัน คลิปหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอยู่บ้าน ข่านะคะพี่น้องนะคะ
พี่ก็สิได้หากินไว้
อำเภอกุดจับจังหวัด
จับ
ล่วงหน้า
อุดรธานีค่ะพี่น้องนะคะ
อุดีทานอน
สวัสดีค่ะ
บริการนอนอุดรธานี.